โครงการส่งเสริมอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวล โดยการสนับสนุนของกองทุนพัฒนา สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์วันนี้ ผมก็มาลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์วัดโพชัย พระอารามหลวง วันนี้มาชมกันนะครับว่าปัจจุบันจะมีการปรับปรุงพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยขับเคลื่อนส่งเสริมธุรกิจการเดินทางท่องเที่ยวสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมตามแนวทาง Tourism for All หรือการท่องเที่ยวเพื่อทุกคนอย่างไรแค่ไหนบ้าง วันนี้มาชมกันครับ
วัดโพชัยพระอารามหลวงเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายมายาวนานหลายร้อยปีปัจจุบันเป็นสำนักเรียนพระปริยัติธรรมประจำจังหวัดหนองคายและยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของจังหวัดหนองคายโดยมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ศูนย์รวมความศรัทธาของชาวจังหวัดหนองคายและพี่น้องชาวไทยลาวเป็นจำนวนมากนั่นก็คือหลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสีสุกสูงประมาณ4 คืบ 1 นิ้วประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวงซึ่งปัจจุบันทางขึ้นและทางลงพระอุโบสถยังคงเป็นบันไดที่สูงชันซึ่งมีมาแต่เก่าก่อนทำให้ผู้ที่ใช้รถเข็นไม่สามารถขึ้นไปได้ด้วยตัวเองต้องใช้กำลังคนช่วยกันยกหรือไม่ก็ต้องให้คนพิการคลานกันขึ้นไปครับ
นี่เห็นไหมญาติโยมก็มากันทุกคนทุกวัยนะทุกวันเลยเห็นไหมคนแก่คนเฒ่าก็เยอะเห็นไหมต้องมีราวจับแต่อนาคตยายไม่ต้องเดินกระเพกกระเพกแล้วขึ้นลิฟต์เลย
เรื่องการปรับปรุงทางขึ้นลงพระอุโบสถวัดโพชัยเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้สะดวกปลอดภัยนั้นทางท่านเจ้าคณะจังหวัดและเจ้าอาวาสวัดโพชัยรูปปัจจุบันก็ได้ยืนยันครับว่าทางวัดโพชัยจะเร่งดำเนินการปรับปรุงพระอุโบสถรวมถึงตึกอาคารต่างๆให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นทางลาดและลิฟต์สำหรับอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นให้สามารถขึ้นไปกราบนมัสการหลวงพ่อพระไสยภายในพระอุโบสถได้โดยสะดวกและปลอดภัยครับ
ในแผนระยะ 5 ปีนับเนื่องจากพ.ศ.นี้เป็นต้นไป ในการที่จะปรับภูมิทัศน์ของวัดโพธิ์ชัยให้บรรลุผล ซึ่งภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ด้อยโอกาสเหล่านี้จะมีโอกาสเสมือนหนึ่งบุคคลปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นยืนยันอีกครั้งหนึ่งภายใน 5 ปี ทุกอย่างจะสมบูรณ์ 100% เจริญพร
สาธุ
ส่วนอารยสถาปัตย์ที่โดดเด่นที่วัดโพชัยในปัจจุบันก็คือห้องสุขาเพื่อคนทั้งมวลที่ด้านหน้าวัดซึ่งจัดสร้างถวายโดยกลุ่มบริษัท King Power ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกหลายครั้งแหละครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหน โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยว และวัดวาอารามต่างๆเนี่ยสิ่งสำคัญจำเป็นที่สุดอย่างหนึ่งก็คือห้องสุขา อันนี้ก็เป็นห้องสุขาด้านหน้าบริเวณลานจอดรถหน้าวัดหลวงพ่อพระไสยนะครับนี่เป็นทางลาดมาไหมทางลาดนี่เขตขึ้นไป1:12ปุ๊บนี่เขาเป็นโมเดลที่ว่าผู้หญิงซ้ายผู้ชายขวานะ แต่วีลแชร์นี่เข้าตรงกลางเนี่ยคนแก่ชราถือไม้เท้าสตรีมีครรภ์อุ้มท้อง ก็ใช้ห้องน้ำนี้นี่ว่าเลื่อนน้ำหนักเบา ขนาดความกว้างก็ประมาณ1 เมตรเป็นไงรถเข็นไม่ติดล้อไหมสบาย เข้ามาภายในนี่หมุนตัวได้ไหม นี่มีราวจับทั้งตัว L นี่เราจับติดพื้นอ่างล้างมือก็ไม่ติดเข่าเห็นไหมนี่เห็นไหม นี่อย่างนี้เห็นไหม Baby Changing Station เห็นไหมกลุ่มครอบครัว Family นะปึ๊บโอ้โหใช้ได้เลย
เส้นทางแนะนำสำหรับมนุษย์ล้อทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการตลอดจนครอบครัวที่มีเด็กเล็กที่จะเดินทางมาเที่ยวชมและกราบนมัสการหลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคายเริ่มจากจุดจอดรถที่ด้านหน้าวัดก็สามารถใช้เส้นทางลาดตามถนนเชื่อมมายังห้องสุขาอารยสถาปัตย์โดย King Power จากนั้นก็ใช้เส้นทางเชื่อมเข้าไปยังด้านหน้าพระอุโบสถสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคายที่กำลังจะมีการติดตั้งลิฟต์เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถขึ้นไปกราบหลวงพ่อพระไสยได้โดยสะดวกและปลอดภัยในอนาคตครับ
ในแนวทางเทศบาลเมืองหนองคายนะครับเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของมนุษย์ล้อทุกๆท่านนะครับ ต่อไปเราก็จะพัฒนาเป็นเมืองดูแลนักท่องเที่ยว เราก็คาดหมายว่าผู้สูงอายุก็จะสูงขึ้นก็เป็นเมืองท่องเที่ยวของผู้สูงอายุด้วย ทั้งเราเทศบาลเมืองหนองคายร่วมกับภาคเอกชนทุกส่วนฝ่าย เราได้หารือกันและเราก็เห็นความสำคัญของเรื่องนี้เป็นอันมาก เราจึงมีแนวทางจะสำรวจในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับทางเท้านะครับรวมทั้งห้องน้ำให้เป็นอารยสถาปัตย์เอาไว้ดูแลพี่ๆน้องๆพวกท่านให้ได้ตลอดไปนะครับ
และนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงของจังหวัดหนองคาย ที่กำลังมีการปรับปรุงส่งเสริมและพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์ตามแนวคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล หรือ Friendly Design ที่วัดโพธิ์ชัย พระอารามหลวงจังหวัดหนองคายครับ